ชาวบ้านปางมะกงตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมพระภิกษุสามเณร ร่วมกันชักลากลงศพ จากบริเวณลานศาลากลางวัด เคลื่อนตัวไปสู่ป่าช้าภายในวัด หลังตั้งสวดอภิธรรมศพไว้เป็นเวลาสามวัน ตามประเพณีของชาวล้านนา แทนญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต เพราะว่านี่เป็นศพไร้ญาติที่ทางวัดได้ช่วยเหลือมาจัดพิธีขึ้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อส่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับให้ไปสู่สุคติ ชาวบ้านปางมะกงที่มาร่วมพิธีงานศพคนไร้ญาติในครั้งนี้บอกว่าที่วัดมีการช่วยเหลือแก่ญาติของผู้เสียชีวิต ในการจัดพิธีศพให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย หรือแม้แต่ศพไร้ญาติทางวัดปางมะกงก็นำมาจัดให้ เพื่อให้ผู้ที่ล่วงลับ ได้ไปสู่สุคติ โดยวัดปางมะกงแห่งนี้ทำมาร่วมสิบปีแล้วเพราะต้องการช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่มีเงินในการไปประกอบพิธีกรรม เพราะการจัดงานศพแต่ละครั้งจะใช้งบประมาณสูงมาก และชาวบ้านที่นี่ก็จะมาร่วมพิธีส่งศพไร้ญาติหรือยากจนเหล่านี้ให้ไปสู่สุคติ
จัดศพแต่ละทีนี่ก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะหนักพอสมควรนะมันเนาะแล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยญาติเพิ่นก็บ่มีสตางค์อย่างเนี้ยนะครับเพราะพอดีครูบาก็รับมา จัดเป็น ศพเป็นศพเป็นศพไปนะแต่ละข้างนี่ก็ เสี่ยงไปหลายตังค์อยู่ครับเนาะ <laughs> ว่าค่าใช้จ่ายนี่ ครูบาก็จะจัดการหมดครับคือว่าเนี่ยเป็นการท่องการทำเป็นกล้ากินกล้าอย่างนี้นะครับทางครูบามันก็จะจัดการหมดเรื่องนะครับ แม้กระทั่งแต่ว่าถ้า ถึงว่ามีสมาชิกก็จ้างนะครับ แกก็จะเบาเลยครับ
ด้านเจ้าอาวาสวัดปางมะกงผู้ที่ช่วยเหลือการจัดพิธีให้กับศพไร้ญาติหรือยากจนบอกว่า เนื่องจากวัดอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมือง จึงได้เห็นว่าเมื่อมีคนเสียชีวิตคนในพื้นที่ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ไม่มีเงินในการจัดพิธี บางครั้งต้องกู้เงินมาเพื่อจัดพิธีให้กับผู้เสียชีวิตเกิดเป็นทุกข์ให้กับคนที่อยู่อีก ประกอบกับภาวะเศรษฐกิจของปัจจุบันที่ไม่ค่อยดีนัก ทำให้ชาวบ้านยิ่งได้รับความเดือดร้อน จึงอยากแบ่งเบาช่วยเหลือญาติโยมในการจัดพิธีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยแต่ละเดือนจะมีศพไร้ญาติหรือยากไร้มาทำพิธีที่วัดแห่งนี้ สองถึงสาม ครั้งต่อเดือน
ทราบข่าวมาว่าบางทีเสียหลักหมื่น แล้วคนที่เขาเสียชีวิตนะครับเขาเป็นคนยากจนอยู่แล้ว บางคนไม่มีญาติ ถ้าเราไม่ช่วย ศพก็ไม่มีโอกาสได้เอาไปเผาอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเราทราบข่าวมาโดยตลอดเพราะมีหลายหลายฝ่ายที่มาคุยให้ฟัง ก็เลยเป็นที่มาของการมาเผาศพไร้ญาติศพอนาถา ที่วัดไม่ได้เจาะจงเฉพาะว่าศพไร้ญาติศพอนาถาศพที่มีญาติเขาเอามาตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดเราก็ไม่มีการเรียกเก็บเงิน ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าศาลาค่าน้ำค่าไฟ
จากการสอบถามพระครูเกษมจริยานุกูลเขมจารีเจ้าอาวาสวัดปางมะกงพบว่าปัจจุบันต้นทุนในการจัดงานศพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพโดยเฉลี่ยอยู่ระหว่าง ห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้จะมีทั้งค่าบริการพื้นฐานในการเคลื่อนย้ายศพ และการเตรียมการอื่นๆ รวมไปถึงค่าโลงศพ พวงหรีด หรือดอกไม้งานศพ แม้กระทั่งของชำร่วยงานศพ ทั้งนี้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไม่รวมถึงค่าที่ดินสุสานหรือค่าที่เก็บโกศ ดังนั้นในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากปัจจุบันจะพบว่าชาวบ้านมักจะไม่ค่อยมีเงินจัดงานศพมากนัก จึงเป็นที่มาของการช่วยเหลือชาวบ้านในการจัดพิธีให้แก่ผู้ที่ล่วงลับของวัดปางมะกง ซึ่งยินดีช่วยเหลือผู้ที่ต้องการจัดพิธีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ปัดศิริรักษ์ไทย พี บี เอส รายงาน